โอเคครับยินดีด้วยครับกับชัยชนะของเพชรทองหล่อครับวันนี้ สวัสดีครับผมโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ แฟนๆของทางเพชรทองหล่อนี่ลุ้นกันไปด้วยบีบหัวใจเหลือเกิน
ครับผม
นะฮะเจอกับทางด้านของก้องศึกถามนิดนึงตอนที่ประกบขึ้นมาปั้งเนี่ย รู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกว่าเหมือนแบบ รู้สึกดีครับเหมือนได้ต่อยกับคนเก่งๆอะไรเงี้ยรู้สึกท้าทายครับมีความท้าทายแบบว่าจะได้ผ่านไปต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ท้าทาย หนักใจไหมเจอคนนี้
ก็ ตอนประกบเจอมาก็หนักใจครับเพราะว่าเขาแข็งแรงก็ชื่อมวย5 เม็ดอะไรเขาก็ดูดีกว่าเราครับ
อือหือ ได้มีการศึกษาเทปการชกของเขานี่มาเยอะไหมฮะ
ดูครับดูตลอดเลยครับก็ซ้อมไปดูเกือบทุกวันครับ
อ่าหาจุดอ่อนจุดแข็ง
ก็เขาเป็นคนเป็นมวยที่แบบทนแต่เขาจะช้าไป
อ่าฮะ
ครับ
อ่า
นี่คือจุดอ่อนจุดแข็งครับก็ดูเราก็อาศัยความเร็วของเราแล้วก็3 ยกด้วยแล้วก็มันเข้าทางเราด้วยครับคิดว่า ตรงนี้เราได้เปรียบ
ครับผมสถานการณ์ยกแรกเป็นไงฮะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ เหมือนแบบระวังทั้งระวังตัวทั้งคู่ครับยกแรกผมคิดว่าเขาก็ระวังผมว่าผมได้ความเร็วแต่เขาได้ลูกหนักอะไรเงี้ย
อือหือ เขาพยายามที่จะเดินเดินกดดันเราตลอดเลยสังเกต
ครับ
แต่ของเรานี่ก็พยายามที่จะเน้นจังหวะฝีมือถอยวน
ครับ
บวกโต้ไปอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
อันนี้คือแผนที่วางไว้เลย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าแลกแบบแลกต่อแลกเรามีสิทธิ์โดนของเขาได้เหมือนกันครับเพราะว่าเขาหนักเขานี่กว่า
แสดงว่าทางทีมงานนี่กำชับไว้เลยเฮ้ยอย่าแลก
ครับ
แล้วก็ชกตามเกมก็คือตัววนออก
ครับ
รอบวกรอจิ้มไป
ครับผม
ผ่านไปสองยกเป็นไงตอนนั้นเริ่มมั่นใจมากขึ้นไหม หรือว่ายัง
ก็ ยังไม่มั่นใจยังไม่รู้เลยว่าตัวเองแบบน่าชนะหรืออะไรหรือเปล่าผมก็คิดว่ามันผ่านมาแล้วก็คือปล่อยให้มันเต็มที่อย่างเดียวครับ
อ่าฮะ หมดยกสองพี่เลี้ยงว่าไง
เรียนบอกว่ายกสามเดินอีกนะบอกให้เดินอีกบอกต่อยให้มันเต็มที่เลยบอกเดินเดินเข้าไปเลยครับ
อ่าฮะแล้วออกมาทำได้อย่างที่ต้องการไหม
ผมว่า มันก็แบบทำได้ครับแต่ว่ามันแบบก็ไม่ได้ที่ต้องการเต็มเหมือนที่เราคิดไว้100%ครับแต่ก็ทำได้แต่เขาก็ทำได้เหมือนกัน
เออ ตกใจไหมตอนว่าโอ้โหเขาเร่งเหลือเกินนะพยายามที่จะเช็คบิลเราให้ได้
ไม่ตกใจครับไม่ตกใจครับคิดว่าเราน่าจะได้ ในมุมมองเราคิดว่าอาวุธเราน่าจะได้เปรียบแต่ว่าในเรื่องความพยายามเขาดูมีความพยายาม พลิกเกมเราเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
มันเหมือนแบบมันได้เปรียบคนละอย่างกัน
อืมชกครบสามยกตอนนั้นคิดว่ายังไง50-50รู้
50-50เลยครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า
ครับ
จนกระทั่งประกาศคะแนนนะประกาศคะแนนก็ยังบีบหัวใจอีก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันชนะ2-1เสียง
ครับ
โอ้โหตอนนั้นนี่หลายๆคนบอกโอ้โหก็บีบหัวใจเหมือนกันพี่เชื่อว่าทางทั้งกองศึกก็บีบหัวใจของเพชรทองหล่อก็บีบหัวใจ จนกระทั่งกรรมการชูมือให้นะบอกเสียงสุดท้ายเพชรทองหล่อ
ครับ
เท่านั้นแหละ
โล่งเลยครับ เหมือนแบบได้ปลดปล่อยเลยครับผมกดดันจริงๆครับผมตอนยังไม่ชู
เออฮะ
กดดันมาก
โอ้โหนะก็ถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่หนักหนาสาหัสจริงๆที่เราผ่านไม่ได้ ตอนนี้ถือว่าขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วนะ ถ้าเขาข้องใจอ่ะ
ก็ได้ครับผมพร้อมต่อยกับทุกคนอยู่แล้วครับ ผมขอแค่ได้ต่อยครับ
อืม ขอแค่ได้ต่อย นะฮะ พูดถึงว่าการชกในครั้งนี้โอเคผ่านมาแล้วนะฮะมองตอนนี้มองไกลไหมยังว่าเอ้ยมันเราน่าที่จะไปไกลกว่านี้ด้วยการขึ้นไปสู่วันใหญ่ หรือว่ายัง
ผมคิดว่า ก็อยู่ที่โอกาสครับแต่ถามว่าผมคิดว่าผมยังไปได้ไกลกว่านี้ครับผมมองตัวผมผมยังพัฒนาได้อีกผมยังซ้อมได้เยอะกว่านี้อีกผมยังเก่งได้กว่านี้อีกครับผมมองตัวผมว่าผมทำได้อีก
อืมยังได้ดีกว่านี้อีกว่างั้นนะ
ครับ
นะฮะน้ำหนักมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับพอดีครับไม่เยอะเกินไม่น้อยเกิน
สบายๆนะ จุดบกพร่องที่เราต้องแก้ไขอีก
ก็น่าจะเป็น จังหวะ ปิดฉากจังหวะแบบเดินจังหวะวินาทีทองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรายังเหมือนแบบ ติดถอยติดอะไรอย่างนี้อยู่
อ่าฮะจะต้อง
จะต้องแบบกล้าแลกกล้าบวก
อืมนะต้องกล้าให้มากขึ้นกว่าเดิม
ดุดันกว่าเดิมครับ
นะฮะ เอ่อ